สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่ก็ยังอยู่กับการใช้ <laughs> iPad mini ถ่ายคลิปอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้คือโทรศัพท์มันไม่ค่อยจะ work เลยจริงๆ เก็บตังค์ซื้อเครื่องใหม่ก่อนนะ แล้วถึงจะใช้ โทรศัพท์ถ่ายให้มันคุณภาพดีกว่านี้นะคะ อันนี้ก็ เป็นอย่างที่น้องๆเห็นกันนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ เจ้า Hello Kitty Donut รุ่นใหม่นะคะ ที่ออกมา คือได้มาประมาณ หลายวันละ สองวันมั้ง วันสองวันนี้นี่แหละ แต่ว่าเพิ่งจะมีเวลาว่างมาอัดคลิปนะคะ ซึ่งพี่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้อัปโหลดเมื่อไหร่นะคะ แต่คือเดี๋ยวมาอัดคลิปก่อน แล้วก็รวมถึงว่าจะอัดคลิปเจ้านี่ด้วยนะคะ แต่ว่าจะแยกเป็นสองคลิปนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ที่ตัวแรกนะคะ เป็นนี่เลย โดนัท Hello Kitty Donut Strawberry Dip Chocolate นะคะ คือมันน่ารักเกินไปป่ะ ดูดิ นี่นะคะ เป็นแท็กนะคะ แท็กจะเป็นแท็กรุ่นเก่านะคะ ball chain สีแดงนะ ด้านหลังนะคะ มันก็คือรุ่นเก่าเลยอะเนาะ แต่ว่าลายเส้นมันเป็น ของปี สองพันสิบห้า นะ ด้านหลังของเจ้าตัวโดนัทก็เหมือนกันนะคะ เป็นแบบว่า Hello Kitty ตรงเนี้ย มันจะเป็นรุ่นเหมือนรุ่นเก่า แต่ว่าลายเส้นมันจะเป็น สองพันสิบห้า นะคะ แต่เขาทำ detail รายละเอียดน่ารัก บีบก็ นุ่มนะคะ แล้วก็ slow นิดๆ แต่นี้จัดว่า slow อยู่นะ สำหรับพี่นะคะ เพราะว่าบางอันนะมันจะเด้งดึงขึ้นมาเลย นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ อันนี้พี่สังเกตไหมพี่ยังไม่ได้แกะแพ็กเกจ คือยังไม่ได้แกะเลยนะ โอเค ก็กะว่าจะมารีวิวให้น้องๆดูนะคะ นี่นะ สีแบบของจริงสีน่ารักมาก iPad มันง่อยๆนิดนึงก็จะสีแบบนี้นะ <laughs> โอเคค่ะ ชิ้นต่อไป ตอนแรกพี่นึกว่าเป็นมะนาว แต่ว่าแบบ อ๋อ มันเป็นสับปะรดผ่า <laughs> ผ่าซีกอะไรอย่างงี้นะ นี่ก็น่ารักเหมือนกัน ball chain สีเขียวนะคะ แท็กก็จะเหมือนกับเมื่อกี้นะ นี่เป็นโบเขียวแบบ น่ารักอะ่ะ เข้ากับเล็บไหม เนาะ เข้ากันเข้ากัน แล้วก็ซูมหน่อย มันไม่ค่อยโฟกัส โอเค นี่นะคะ detail ก็ จะสวยงาม เป็นแบบชิ้นสับปะรดนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ชิ้นนี้ก็นุ่มนะคะ slow อยู่ อ่า ลืมบอกไปค่ะ อันนี้พี่ซื้อมาจากร้าน แลสกุชี่นะคะ น่าจะใช่ คือบอกน้องเขาว่าให้ เลือกชิ้นที่แบบ นุ่มๆ slow slow ให้พี่หน่อยนะคะ โอเค ชิ้นต่อไปชิ้นสุดท้ายของโดนัทคิตตี้นะคะ ก็คือสีฟ้า เขาบอกเป็นรุ่น Limited Edition ด้วยนะ แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน โบชมพูนะคะ ball chain สีชมพู แท็กนะคะ ด้านหลัง อันนี้พี่ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะ สีฟ้าน่ากินมาก ถ้าเป็นของจริงคงแบบน่ากิน อันนี้ก็ slow นะคะ เนาะ slow อยู่เนาะ น่ารักอ่ะ คือแบบว่าสามชิ้นนี้พี่ชอบมากๆนะคะ มันแบบ ทำมาได้มุงมิงมากอะ ไปห้อยต้นคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือมันน่ารักจริงนะคะ น้องๆคนไหน แต่ราคามันจะสูงกว่ารุ่นปกตินิดนึงนะคะ แต่ร้านนี้เนี่ยถูกนะคะ ก็น้องๆคนไหนสนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ แต่มีอีกเรื่องนึงฝากไว้หน่อย สำหรับคนที่คิดจะ dislike ไม่ชอบพี่หรืออะไรอย่างนี้ พี่ไม่ว่านะคะ แต่ว่าทางที่ดีอย่ากดเลยดีกว่า <laughs> เพราะว่าคือถ้าไม่ชอบก็ปิดคลิปไปก็จบเนาะ มันก็ไม่มีอะไรปะ คือไม่ชอบก็ไม่ต้องกด dislike ไม่ต้องดู ไม่ต้อง subscribe นะคะ แล้วก็ ใครชอบไม่กดไลค์พี่ก็ไม่ว่านะ แต่ถ้า dislike นี่คือแบบ โอ้โห หน่อย แล้วก็มันจะมี อยู่คนนึง พี่คาดว่าจะเป็น น่าจะเป็นคนนี้นี่แหละ คือ มีเรื่องกันกับพี่นะคะ ใน YouTube เหมือนกับว่าเขาให้พี่ add ไลน์ไปเพื่อจะสั่งของ อ่ะ พี่ก็ add ไลน์ไป แล้วทีนี้คลิปยาวหน่อยนะ แล้วทีนี้เนี่ย เอ่อ เขา ก็สั่งสั่งสั่งพี่สรุปยอดนัดโอนกันเรียบร้อย พอถึงวันโอน เขาส่งสลิป มาเป็นแบบว่าใส่ในรูปโปรไฟล์ไลน์อะค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาส่งรูปไม่ได้ในไลน์ เขาจะอัพขึ้นในรูปโปรไฟล์อะ พี่ก็ดู เอ๊ะ มันแบบ มันยังไง มันไม่เต็มใบ แต่พอสักพักนึงพี่ขอเต็มใบ พอสักพักหนึ่ง กลายเป็นว่าส่งรูปได้อะ ส่งมาก็ไม่เต็มใบอยู่ดี พี่ก็บอกว่าขอทั้งใบสลิป อ่ะ เขาก็ส่งมาให้นะคะ แล้วมันกลายเป็นว่าสลิปปลอม คือปลอมยังไง พี่รู้ได้ไง เพราะหนึ่งเงินไม่เข้า พี่มีแอปของแอปพลิเคชันของธนาคารกสิกร เงินเข้าเราจะรู้ โอนเงินในนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่เข้า พี่ก็บอกเขา เขาก็ยืนยันว่าโอนแล้ว พี่ก็มานั่งดูในใบสลิปว่าเออ มัน มันยังไง ทำไมถึงเงินไม่เข้า ปรากฏว่าสลิปโอนจากธนาคาร เอ่อ ไทยพาณิชย์ก็คือ เอส ซี บี ใช่ปะคะ แล้วมันต้องโอนมาบัญชีพี่ซึ่งเป็นกสิกร อ่ะ พี่ก็ไปดู เอ๊ะ มันเขียนว่า send to ไทยพาณิชย์ เอส ซี บี นะคะ แล้วก็ for หรืออะไรอย่างเงี้ย ประมาณว่าแบบ from ไทยพาณิชย์ เออ แล้วก็ to เอ ซี ก็คือ account นะคะ ธนาคารอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งไม่ใช่ K-Bank อ่ะ ตลกไหม คือแบบพี่ก็โมโหมาก บอกนางเลยว่าอย่ามาโกงอย่างนี้ ด่าด้วยแหละว่าโง่อะไรเงี้ย เออ เพราะมันโมโหเนาะ ก็แล้วก็ประจานลง ไอ จี แล้วบอกว่าจะประจานลง YouTube พี่ก็ไม่ได้ทำนะ พี่แค่ไปคอมเมนต์กลับ คอมเมนต์ที่นางมาคอมเมนต์ใน YouTube พี่ว่าอย่าโกงอย่างนี้ ก็คือประมาณแบบก็ด่าไปด้วยอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าโมโห ทีนี้ เออ มันก็เริ่มมีเม้น เอ่อ มี มี dislike เกิดขึ้น พี่ก็ไม่รู้ใช่นางหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษ แต่ว่าก็อย่างที่บอกก็คือพี่ก็มีเรื่องกับคนนี้คนเดียว คือถ้าใครจะ dislike อ่ะ พี่ก็ไม่ชอบเนี่ย พี่ไม่ว่าเลยนะคะ แต่อย่ามากด dislike ละกัน เพราะมันทำลายจิตใจ <laughs> คนอุตส่าห์นั่งอ่านอะเนาะ ซื้อ ซื้อมา มารีวิวให้ดูอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มาอวดรวย เข้าใจปะ เออ มาแนะนำของที่แบบ เวลาพี่ซื้อแต่ละครั้งอะ พี่ก็ไม่ได้จะซื้อของแพง พี่ก็จะดูแต่ละร้านว่าอันไหนถูกอะไรเงี้ย ร้านนี้ถูก พี่ก็มาแนะนำ น้องไม่ซื้อ น้องไม่ชอบ น้องก็ปิดไปนะคะ โอเค คลิปนี้ยาวมากแล้วอะ โอเค ไงก็ อ้อ อยากจะบอกด้วย หรือจะไปบอกคลิปหน้าดีว่าคนไหน ก็คือนี่เรามาประจานนะ เราก็จะประจานให้ถึงที่สุด เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คลิปยาวไปละ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู ว่าคนไหนนะคะ นี่ พี่จำชื่อแม่นมากขึ้นใจเลย วิวัฒน์จำปานิน เห็นไหมเนี่ย นี่นะ คนนี้เลย วิวัฒน์จำปานินนะ นี่แหละที่พี่จะประจาน ข้างใน YouTube เขาไม่มีอะไรนะคะ ใครอยากรู้รายละเอียดไปดูใน ไอ จี ได้ พี่มีหลักฐานทุกอย่าง ไม่ได้แบบว่าโกรธแค้นอะไรกัน ไลน์เขาจะเป็น เอ่อ ไลน์นี้ พี่ไม่ได้โกรธแค้นเขานะคะ เห็นไหม แต่ถามว่าโมโหไหมโมโหแหละ แต่ตอนนี้หายแล้ว โอเคนะ นี่ก็คือที่พี่ด่าไป <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบจริงๆแล้วนะคะ ก็ขอบคุณน้องๆที่มา Subscribe มาไลค์ มาดู ไม่ไลค์ก็ขอบคุณ แต่ใคร dislike พี่แช่งเลยอะ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า